QR Code ย่อมาจาก Quick Response คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมที่ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนข้อมูลต่างๆ ได้รับการพัฒนามาจากบาร์โค้ด 2 มิติ โดยบริษัทเดนโซเวฟจากประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี 1994 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบันตามที่ปรากฏให้เห็นในสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบนสินค้า การชำระเงิน การโฆษณา ซึ่ง QR Code มีการใช้งานที่ง่าย และสอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพียงแค่นำกล้องโทรศัพท์มือถือไปถ่าย QR Code ก็จะเข้าสู่หน้าข้อมูลที่ต้องการได้ทันที ประโยชน์ของ QR Code QR Code สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ โดยการใช้งานที่สอดคล้องกับโทรศัพท์มือถือในปัจจุบัน เพียงแค่ยกมือถือขึ้นมาสแกน QR Code ก็จะสามารถได้ข้อมูลต่างๆ ไปไว้ในมือถือได้ทันที เช่นการส่งข้อความ เบอร์โทรศัพท์ การชำระจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร โดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลขบัญชีให้ยุ่งยาก ใช้เป็นช่องทาง URL ของเว็บไซต์ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ อีกทั้งยังสามารถใช้เพิ่มเพื่อนบนไลน์หรือแอปพลิเคชันเพื่อการสื่อสารอื่นๆ ได้อีกด้วย การสร้าง QR Code สามารถทำได้หลายวิธี แต่วิธีที่นิยมมากที่สุด คือการสร้าง QR Code ผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ เนื่องจากสามารถทำได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่มีค่าใช้จ่าย โดยสามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนสแกน หรือสแกนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถเชื่อมต่อไปยังข้อมูลที่ต้องการได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที วิธีการสร้าง QR Code ฟรีผ่านเว็บไซต์ออนไลน์สำหรับเว็บไซต์ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกคน คือเว็บไซต์ www.theqrcodegenerator.com โดยมีวิธีทำดังนี้ เริ่มจาก 1. นำลิงก์หรือ URL ที่ต้องการสร้าง QR Code มาวางในพื้นที่ Free Text นอกจากนี้ยังมีคำสั่ง Contact Phone SMS สำหรับผู้ที่ต้องการนำรายละเอียดการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ และข้อความ SMS มาสร้าง QR Code ได้อีกด้วย 2. สัญลักษณ์ QR Code ด้านขวามือจะเปลี่ยนรูปร่างหลังวางลิงก์เรียบร้อยแล้ว สามารถทดสอบความถูกต้องโดยการใช้สมาร์ทโฟนลองสแกนดูก่อน 3. คลิกปุ่ม Save เพื่อบันทึกสัญลักษณ์ QR Code เป็นไฟล์ภาพและนำไปใช้ได้เลยสำหรับการสร้าง QR Code บน Facebook ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยวิธีนี้เช่นเดียวกัน เพียงแค่ก๊อปลิงก์ URL ของ Facebook นำไปวางเว็บไซต์ดังกล่าว ก็จะได้สัญลักษณ์ QR Code ไว้ใช้ ส่งให้เพื่อนๆ หรือจะส่งให้ลูกค้าเข้ามาดูรายละเอียดของสินค้าบริการต่างๆ ก็สะดวกเช่นกัน ส่วนวิธีการสร้าง QR Code Line นั้นไม่ยากแต่อย่างใด ซึ่งการนำ Line มาสร้างเป็นสัญลักษณ์ QR Code เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เนื่องจากช่วยให้เพื่อนๆ สามารถสแกนเพิ่มเพื่อนได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องพิมพ์ ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์ให้ยุ่งยาก และยังเป็นวิธีที่นิยมใช้ในการขายของออนไลน์ด้วย โดยสามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Line ในสมาร์ทโฟนดังนี้ 1. เปิดแอปพลิเคชัน Line เลือกฟังก์ชันตั้งค่าที่มุมขวาบน 2. เลือกโปรไฟล์ที่แถบเมนู 3. เลือก QR Code 4. หลังจากนั้นสัญลักษณ์ QR Code ก็จะปรากฏขึ้นทันที แล้วเลือกบันทึกลงเครื่องได้เลย หรือจะแชร์ส่งไปให้เพื่อนๆก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการสร้าง QR Code ซึ่ง QR Code เป็นเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ หากรู้จักนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ก็จะช่วยประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ทำให้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกและรวดเร็วอย่างมาก